สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับยายแก้วคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือเว้าดูดูนี่ค่ะ อันนี้คือบ้านบักเขือเทศนะคะเนาะ บ้านบักเขือเทศกำลังสุกค่ะ มีทั้งหมดแปดต้นนะคะ แปดต้นนี่ก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องนี่กำลังแดง กินมื้อละหน่วยสองหน่วย คันยามแลงเฮ็ดสลัดก็มาเก็บไปเฮ็ดให้ป๋าสองหน่วย สองลูกนะคะ ทำสลัด ตอนเช้าก็ทำอาหารเช้าก็หั่นให้ป้าป๋ากินลูกหนึ่งค่ะ ส่วนตัวอีฉันก็จะเก็บไปตำส้มตำ ตำถั่วตำแตงก็ว่ากันไปนะคะ เพราะเป็นคนชอบตำค่ะ อันนี้คือพริกค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันร่มก็เลยเก็บมาซุกไว้ในนี้ก่อนค่ะ พอคันหนาวอีหลีก็ต้องหิ้วเข้าไปในไว้ เอาไปเก็บไว้ในบ้านหลังใหญ่นะคะ เอาไปไว้ใกล้ๆไฮซุงมาเพราะมันมันเริ่มมีดอกแล้วเนี่ย อันนี้พริกขี้หนูนะคะ หรือพริกจินดานี่แหละ เนาะ มะมะเขือเทศก็กำลังสิได้กินนะพี่น้อง อันนี้คืออัดรายการไปเพื่อนบ้านก็ยืนเบิ่งว่าอีนี่มันเว้ากับไผคือปากมอบแมบมอบแมบพันว่าเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ บ้าน บ้านใดเนาะบัดนี้ บ้านพักหลังใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะพิจารณาเบิ่งว่าสิถ่ายหม้องใดอีก ถ่ายทอดหม้องใดอีก โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ